ห้อยหางครับ ห้อยหางใหม่ๆ ห้อยขวัด เอากลับขึ้นมาอยู่ที่ ใช่ป่ะ อู้เขาไปอยู่ในหูตัวนี้โตนครับผม อู้ตอนแรกว่าอยู่ในนี่อู้ พาเขาไปอยู่ในหูครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มา มือที่เท่าไรแล้ว <laughs> ไม่นี่พี่น้องครับ หนูกินบักตาล ได้ไปแล้วสองครับผม มันยังเหลืออีกอยู่ อย่างถือกน้อยนะ กับดักไปอยู่พุ่น กับดักถือกลากครับผม พี่น้อง นกมาถือกว่า ห้อยเขากินอยู่กับบดีดหลังนี่ ใช่ไหม จากมือกันพี่น้อง หนูหลาย อยู่นี่ หลังนี้กับบ่ดีดครับ เอ๊ะมันตัวยังเข้ากับผมเนาะ กับดีดอีกแล้ว คิดว่าเป็นนกแท้ เนี่ยเห็นบ่ เอาออกครับผม สองมือละ ห้อยหนูเขามากินอีกอย่างครับ กับบ่ดีด กับหลังไม้ซะเลย เลือกหลังดีดเร็วๆมาใส่ คิดว่ามีหลายตัวครับ หนูอยู่นี่ มาอีกมึงมื้อนี้ บ่เหลือแท้ หลังนี่บ่เหลือ ถ้าเข้ามาอีก นี่วางบักอย่างหมิ่น โอ้ เหม็นบักตาลเน่า มึงพี่น้อง มันกินบักตาล นะครับ ให้มันจ่อกินจนมันหมด ไป ขอใส่ก่อน หลังนี้กลับกระดีด ใส่เพิ่มไว้หลังหนึ่งครับ ห้อยหาง ห้อยมันขวัดพี่น้อง ห้อยหางครับ ห้อยหางใหม่ๆ ห้อยขวัด ท่านเข่า คู่หนึ่งขวัดใหม่ๆเต็มอยู่ อยู่ทางใน <coughs> บ่อยากใส่ทั้งขวยมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหลัง ใส่หลายอยู่เด้พี่น้อง อยู่หั่นอีกสอง เป็นแปด ไม้แรกกะห้าหกหลังเฮือน 13 14 หลังอยู่ ฮ้อน แดดไหม ฮ้อนแท้ เดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าคือเก่า นี่ละ ไม้นี่ละเด็ดเลย หนูหลาย มื้อเช้าบ่เข้า ไปเข้าอยู่พุ่น ถ้าเบิ่งวันนี้สิเป็นจั่งใดครับ ติดตามกันเบิ่งพี่น้อง สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ฝนตกพี่น้อง ตกแฮงเติบอยู่เลยครับเนี่ย มาลุ้นกันครับผม เป็นจั่งใด ซื่อๆอยู่ติ โอ้ เดียด โอ้ยพี่น้อง ห้อยมันเข้ามากินตัวนี้ กลับบ่ลัน สิได้ใส่ไปอีกบ่นี่ ดีดอีหยังก็ดีจังสี่ หลังทางในก็ดีดเด้พี่น้อง บ่ถือครับผม โอ้ย นี่บ่ดีด นั่นก็บ่ดีด ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ดีดบ่ถือก คือถือกอยู่เราไปตายเอื้อนอีก ไปอีกจักมือกัน เรื่องใหม่ต่อไปครับ มาพี่น้องครับที่เด็ดเฮา เฮ้ย เอากลับขึ้นมาอยู่ที่ ใช่ป่ะ อู้เขาไปอยู่ในหูตัวนี้โตนครับผม อู้ตอนแรกว่าอยู่ในนี่อู้หู พาเขาไปอยู่ในหูครับพี่น้องครับ โอ้โห มันจะไปไหนรอด ถ้าผู้ชายคนนี้ได้เอาจริง เป็นไหนล่ะพี่น้องครับมือนี้ เรียบร้อยตัว งามป่านนี้เนาะ <laughs> พาเขาไปอยู่ในหูว่ามันอยู่ใต้ใบตองครับ บ่ได้ไล่มึง เบิ่งพี่น้องเป็นไง เต็มครับผม เขาอยู่ตัวนี้ ห้อยเขากินอยู่ กลับคือว่าดีด สวยเลยครับผม ตัวสวย หลังนี้ก็โดน โอ้โหหลังนี้ก็โดนครับผม นี่ เหลืออยู่บ่ เหลืออยู่บ่ พี่น้องครับถอดออกก่อน ถอดออกก่อนครับผม เสื้อ ตัวงาม หลังนี้บอดดีดครับผม หาดีดห้อยกินย่างคักบอดีด แต่ว่ากลับหลังหนึ่งว่าเห็นเลยพี่น้อง กลับหลังนั้นหายไปใส่ ถือลากไปวะ สองแต้ม สองแต้มแล้วก็พอใจแล้ว นี่ ครับว่าเห็นครับผมแต่ว่าบ่ถือหนู ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยพี่น้องถือตัวอย่างพวกนี้ครับ บ่แม่นหนู <laughs> นี่ครับผม โอ้ยแต่พรบ่เห็น ตัวที่สามครับเดี๋ยวถอดออกก่อนพี่น้อง ตัวนี้ขออภัยหลายๆมาถือเองนะครับนี่ <laughs> สามแต้มครับพี่น้อง ไปเก็บออกดีกว่า เก็บออกจากนี้ เดี๋ยวเราจะไปใส่ หมองอื่น ใส่ไม้อื่นแล้ว สองหลังครับผม อยู่นี่ ก็ถือว่าอยู่นี่ ว่าเป็นตะถือ นั่นซื่ออยู่ โดนอีกเสยครับ โอ้โหบ้าไปแล้วครับผม ผู้ชายคนนี้ครับโอ้โหบักใหญ่ กรูเหงาเหงาสุดตัวพี่น้องครับ ที่ว่าจังไหน เอาเด้อนะนี่ละพ่อ <laughs> บ้าไปแล้ว ผู้ชายคนนี้ โอ้โห <coughs> บัดมือที่หมานครับพี่น้อง เบิ่งครับผม อะไรกันครับนี่ โอ้โหก้านคอฝรั่งแบบนี้ ยอดมวยไทยก็ได้เข้าโรงพยาบาล ถ้าได้เจอกับก้านคอฝรั่ง โอ้โหแต้มที่4นะครับนี่ เป็นหนู3ครับ หนู3ตัว กับตัวหางยาวๆอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ฝนตกใส่เลยครับ เป็นไดบอกแล้วว่าที่เด็ด มองเนี่ย ที่เด็ดว่า กรู๊ๆ <laughs> โอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าบอชิงเฉียวครับผม นานๆจะมีวันนี้ครับ3แต้มครับหนู นี่บักแผงเลยพาเข้าไปในหูครับตัวนี้ โอ้โห เรื่องพี่น้อง เบิ่งครับผมแผงขึ้นมันอยู่เด้ครับนี่ ฝนเริ่มลงแล้วก็ยังมันอยู่คือเก่านี่อีกตัวหนึ่งครับ เห็นตาหางได้พี่น้องเด้อ นี่แหละมาถือแดงไหนบ่นี่ ฮะ ขอบคุณพี่น้องได้หลาย โอ้โหถอดออกเดี๋ยวถ้าอยู่ไม้ นั่นละ หนูกินบักตาลเท่าละมันบ่เข้า รับดีดอยู่แต่ว่าบ่ถือ คิดว่าน่าสิเหลืออีกอยู่ ไม้นี่ก็ดีเอาออกแล้วล่ะได้หลายตัวละ ปล่อยมันนำ เบิ่งในเบียงพี่น้องแต่ละตัว นี่ตัวงามครับผม อ่ะใกล้ได้เวลา เลิก ปิดฤดูกาลแล้วล่ะพี่น้องครับดักหนูปีนี้ดักคักดักแน่ เดือนมิถุนายนเหรอ ก็ยังดักอยู่คือเก่าอยู่ มันแล้งปีนี้พี่น้องครับน้ำในห้วยกับบ่มี ช่วงนี้ก็เริ่มมีแล้วล่ะเดี๋ยวสิไปหาใส่เบ็ดแล้วครับบัดนี้ นี่หม่องใดพ่อได้ดักอีกก็สิดักอีกจู้จักมือสองมือ ก็สิพอแล้ว กำลังเตรียมเบ็ดครับอยู่ตอนนี้ กำลังเตรียมเบ็ดที่ไป หาใส่เบ็ดแล้วขอบคุณพี่น้องหลายๆ โอ้โหมือสีมานครับพี่น้อง มือสีมานกะ คือเก่าแหละครับผมหมาน <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดไลค์ใจเลยเด้อครับผม โอ้โหพุ่มนี่จัดไป3เลยครับผมพุ่มหน่อยๆหนูยังเหลืออีกอยู่เพราะว่ามีห้อยขวัดละห้อยเข่ากินเข่า กับบดีด ไปเจอกันไหม คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณด้วยหลายครับผม แจ๋ว